จ้าพี่น้องจ๋าแกงไข่แกงพวงไข่ใส่หน่อไม้ส้มก็สิแล้วเนาะจ้ะเนาะ หากินบ่จ้ามากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำแพรวาเด้อจ้า มากินนำแพรวานะคะแซ่บๆจ้าสดร้อนๆโกโก้ใส่น้ำหลายๆจ้ะ มากินนำแพรวานะจ้ามามา จ้าไปเบิ่งวิธีแกงกันเลยจ้ะเนาะแกงแบบง่ายๆแพรวาแกงง่ายๆจ้ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสวงสุบอนเนาะจ้ะเนาะ นี่แพรวาแกงฮวงไข่ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องจ้า แกงพวงไข่จ้ะ พวงไข่ไก่อ่อนจ้ะใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องจ้า ตอนที่แรกก็บ่ได้ให้เบิ่งตอนปรุงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่านึกว่าแพรวาว่าสิบ่ถ่ายจ้ะ น้องฝนบอกว่าถ่ายถ่ายถ่ายแม่ว่า เอาต้นหอมมาลงให้แม่ หอมมาลงแน่น้องฝนซีมจ้ะ เทลงไปเลย เอาอันนั้นเตรียมไผ่ตูไว้พอไผ่ตูต้องใส่เบิดเด้อมันหลายโพด อันนี้ใส่ต้นหอมไปก่อนจ้ะ แล้วใส่น้องฝนมาซีมให้เบิ่งว่าแซ่บบ่ จ้ะเนาะ ใส่น้ำหลายโพดพี่น้องเอ้ยลืมไป แต่ก็สร้างต่อไปซดน้ำเนาะเอาช้อนมาซดเอาช้อนมาซีมเบิ่ง
แซ่บเลยจ้ะ
มาเปิดฝาหม้อขึ้นซีมเอาช้อนมา เปิดฝาหม้อขึ้น แล้วก็ตะแคงให้มันย่อยเนาะค่ะ ใส่นี่ไว้นี่เข้ามา เอาซีมเบิ่ง เป่านี่ล่ะ เบิ่งกล้องเนี่ย
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ
แซ่บเลยพี่น้องเดี๋ยวเอา ถาไผ่ตูมาใส่
จ้ะ
ใบนางรักจ้ะ ใบคุณตู่หรือใบนางรักจ้ะเอามาใส่ใบนางรักมาใส่ ต้องใส่เบิดเลย ใส่ลงไปโดดไปใส่ไปโดดมันหอมตะแคง ข้างนี้เอาจับใส่จับใส่ จ้ะพี่น้องจ้ะนี่ แกงสดน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงพวงไข่จ้ะใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ ใส่ผักอีตู่หอมๆจ้ะ ก็ทึกว่าเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องจ้ะเตรียมถ้วยน้องฝนเตรียมถ้วยมาตักกินคุณเอาถ้วยผู้ๆให้มีน้ำมาออกเททิ่ม ก็สุกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือจบข่าวโรงเรียนจีนนะคะ นะคะ แกงฮวงไข่จ้ะ แกงพวงไข่ แกงพวงไข่อ่อนนะจ๊ะเนาะ ไข่ไก่อ่อนจ้ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋า ก็เสร็จสิ้นแล้วเด้อ แพรวาใส่ลูกโดดนำพร้อมพี่น้องจ๋านี่ ลูกโดด ใส่ลูกโดดลงไปแล้วจ้า แกงซดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย แพรวาแกงใส่กระทะจ้ะ กระทะอันสิเว้าให้ฟังเด้อ หม้อนี่เป็นหยังคือบ่แกงใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะ สิเว้าให้ฟัง มื้อนั้นกะ อันสิเห็นคลิปพี่น้อง น้องฝนอันต้มอันเห็ดเผาะไว้จ้ะ เห็ดเผาะอ่อนไว้ น้องฝนเฮ็ดไฟไหม้หม้อ พอดีหม้อทะลุ ไปลูกหนึ่ง มาหม้อที่สอง ลูกที่สองจ้ะ กะอันต้มไอ้บักถั่วดิน บักถั่วลิสงไว้เนาะจ้ะเนาะ ให้น้องฝนเบิ่งให้จ้ะ กะตูทะลุไหม้จนมาควันไหม้ จนควันง่องเลยจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆ จ้า ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาติดตามจ้ะเนาะ ขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งให้แพรวาตลอดจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ถ้าแพรวาเด้อจ้ะเด้อ จะกลับไปหาเบิดทุกคนเลยจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆ จ้า